สวัสดีครับจักรพันธ์ฟันธงประจำวันพุธที่ สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้มี แปด คู่มาฝากกันครับ จะมีอะไรกันบ้างไปเริ่มกันเลย คู่แรกวันนี้ครับในรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกหญิงไบเยิร์นมิวนิกพบกับอาร์เซนอลในเวลาเที่ยงคืน สี่สิบห้า นาทีครับ ฟอร์มดีด้วยกันทั้งคู่เลยนะฮะ ชั่วโมงนี้ผมมองว่าน่าจะสู้กันสนุกแล้วก็เป็นไปได้สูงว่าจะเจ๊าเดือดกันครับสำหรับคู่นี้นะฮะหรือว่าอย่างน้อยไบเยิร์นมิวนิกเจ้าบ้านก็ไม่น่าแพ้คาบ้านครับเพราะฉะนั้นคู่นี้จักรพันธ์ขอฟันธงรองไบเยิร์นมิวนิกที่ ศูนย์จุดสองห้า ครับคู่ที่สองครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเจอกับปารีสแซงต์แชร์กแมงในเวลาตีสามช่วงหลังแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นชนะเพียงแค่เฉือนเท่านั้นครับนัดล่าสุดก็ดันมาหลุดแพ้แอสตันวิลล่าไปซะด้วยครับในขณะที่ปารีสแซงต์แชร์กแมงชนะต่อเนื่องมาสามนัดบุกมาเยือนด้วยความมั่นใจผมว่าดูดีเกินกว่าที่จะกลับบ้านไปมือเปล่าครับเพราะฉะนั้นคู่นี้จักรพันธ์ขอฟันธงรองปารีสแซงต์แชร์กแมงที่หนึ่งลูกครับคู่ที่สามครับเบนฟิก้าพบกับ เอฟ ซี ทเวนเต้ในเวลาตีสามเบนฟิก้ากำลังเข้าฟอร์มสุดๆครับชนะมาสามนัดติดยิงรวมไปสิบสองประตูเก็บคลีนชีทได้สองเกมด้วยกันผมว่า เอฟ ซี ทเวนเต้ไม่น่าที่จะต้านทานเจ้าบ้านวันนี้ได้ไหวครับเพราะฉะนั้นคู่นี้จักรพันธ์ขอฟันธงไปเบนฟิก้าต่อเสมอครับคู่ที่สี่ครับแอตเลติโกเดมาดริดพบกับยูเวนตุสในเวลาตีสามเจ้าบ้านกำลังเข้าฝักเข้าฟอร์มสุดๆครับผมมองว่ายูเวนตุสไม่น่าที่จะคว้าแต้มหรือว่าแบ่งแต้มออกไปได้ในเกมวันนี้ครับนัดล่าสุดพวกเขาก็เพิ่งแพ้มาด้วยนะฮะแล้ววันนี้ต้องมาเยือนต่อเนื่องไม่น่าจะส่งผลดีกับทีมแน่ๆละครับเพราะฉะนั้นคู่นี้จักรพันธ์ขอฟันธงไปแอตเลติโกเดมาดริดที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ครับคู่ที่ห้าครับซามูรา ซี เอฟ พบกับโอเรนเซ่ในเวลาตีสองครึ่งซามูรา ซี เอฟ ช่วงหลังนั้นแผ่วไปเยอะครับวันนี้ต้องเจอกับโอเรนเซ่ถึงแม้ว่าจะเป็นทีมท้ายตารางแต่ว่าโมเมนตัมกำลังสวยเลยครับแล้วก็เล่นนอกบ้านได้เหนียวแน่นด้วยผมว่าอย่างน้อยก็ไม่น่าแพ้กลับไปครับเพราะฉะนั้นคู่นี้จักรพันธ์ขอฟันธงรองโอเรนเซ่ที่ ศูนย์จุดห้า คู่ที่หกในรายการโคลอมเบียโคปามัสแตงบีครับเรอัลคาร์ตาเกนาเจอกับเรอัลกุนตินามาก้าในเวลา หกโมงสิบนาทีครับสำหรับคู่นี้เป็นคู่ วี พี ประจำวันนี้ครับผมมีในใจแล้วว่าจะเชียร์ทีมไหนดีแต่ขออนุญาตส่งแนวทางของคู่นี้ให้ในกลุ่มจักรพันธ์ฟันธงครับเดี๋ยวผมเอาไปแปะไว้ในนั้นก่อน สองทุ่มเข้าไปรับแนวทางของคู่นี้กันได้เลยครับในกลุ่มจักรพันธ์ฟันธงทางเข้ากลุ่มคือ ไลน์ แอท เจ เค หนึ่งหกแปดแปด หรือจะคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์ก็ได้เช่นเดียวกันแล้วเจอกันในกลุ่มนะครับคู่ที่เจ็ดครับในรายการกังปิโอนาตูบาซิโรรูเซเรียครับอาเลติโกมิเนโรพบกับฟอร์ตาเลซ่าในเวลา หกโมงครึ่งอาเลติโกมิเนโรเป็นทีมที่เล่นในบ้านได้แข็งแกร่งสุดๆช่วงหลังกำลังเข้าฟอร์มมากเลยนะครับส่วนทางกับฟอร์ตาเลซ่าที่ยังหาชัยชนะไม่เจอครับตลอด สามสี่ นัดที่ผ่านมาเพราะฉะนั้นคู่นี้ครับจักรพันธ์ขอฟันธงไปอาเลติโกมิเนโรที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ครับมาปิดท้ายกันที่คู่สุดท้ายประจำวันนี้ครับในคู่ที่แปดในรายการคาเตโกเรียพรีเมราเอโบยากาซิโคพบกับมิลานอริออสในเวลา แปดโมงยี่สิบนาทีครับผมว่า โบยากาซิโคเจ้าบ้านวันนี้ดูไม่น่าฝากความหวังไว้เลยครับแพ้มาสองนัดติดแบบทำประตูไม่ได้ครับและผลงานการเจอกันนัดล่าสุดก็เป็นทางฝั่งของมิเลนาริออสครับที่ถล่มโบยากาซิโคไปถึงสี่ประตูต่อสองด้วยเพราะฉะนั้นคู่นี้จักรพันธ์ขอฟันธงไปมิเลนาริออสที่ ศูนย์จุดห้า ครับและนี่คือทั้งหมดแปดคู่ประจำวันพุธที่ สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับขอให้ทุกท่านโชคดีแล้วก็มีความสุขกับการเชียร์ทีมที่ท่านชื่นชอบถ้าหากคอนเทนต์วันนี้พอจะเป็นประโยชน์ฝากกดไลค์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดแจ้งเตือนด้วยครับจะได้ไม่พลาดกิจกรรมรวมไปถึงการวิเคราะห์ไปด้วยกันแบบนี้ในทุกๆวันส่วนวันนี้หมดเวลาของจักรพันธ์ฟันธงแล้วเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ